สวัสดีค่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 453 แล้วนะคะ วันนี้ดิฉันมีโอกาสได้เจอน้องปุ๊กปิ๊กนะคะ จำได้ไหมคะหมาเมื่อคลิปก่อนหน้าที่ดิฉันเคยลงเอาไว้เป็นหมาสีขาวๆนะคะ ที่น้องน่ารักมากนะคะ น้องจะมีลักษณะตัวสีขาววันก่อนก็เป็นภาพนี้นะคะ ที่เป็นคลิปของน้อง น้องก็จะมีปลอกคอแล้วก็ใส่เสื้อแล้วก็ผิวก็สีขาวนะคะ ทุกๆครั้งน้องก็จะมาเฝ้านะคะ เจ้าของเขานะคะ ที่ทำงานนะคะ แล้วเขาก็สอนมาดีนะคะ เขามีมารยาทนะคะ เขาจะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูแต่งตัวน่ารักจังเลยไหนดูสิแต่งชุดนักเรียนเหรอลูกเหรอ โอ้วันนี้หนูแต่งชุดนักเรียน น่ารักจัง แม่แต่งให้เหรอคะ แม่แต่งให้หรือเปล่าคะ แต่งชุดนักเรียนน่ารักที่สุดเลย โอ้แม่เก่งมากเลยแม่แต่งชุดให้หนู แม่เก่งมากๆเลย <laughs> แต่งชุดนักเรียน <laughs> น่ารัก น่ารักนะคะ ไหนแม่หนูอยู่ไหนวันนี้ แม่อยู่ไหนอะคะ ไหนดูสิมือหน่อย ขอมือหน่อยโอ้เก่งจังเลยน่ารักจังเลยโอ้สองมือสองมือน่ารักน่ารักเออเก่งจังเก่งจัง เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายท่านผู้ชมเลยค่ะเอาใหม่นะลูกเอาใหม่ ทักทายทักทายแล้วสวัสดีสองมือแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ หนูขี้เกียจแล้วค่ะหนูจะไปนอนแล้ว หนูจะไปนอนแล้วหนูขี้เกียจสวัสดีแล้ว ท่านผู้ชมคะ หนูเป็นนักเรียนค่ะวันนี้ หนูใส่ชุดใส่กระโปรงด้วย น่ารักที่สุดเลย <laughs> น่ารักน่ารัก หนูอยู่โรงเรียนอะไรคะ หนูอยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย คุณครูหนูชื่อว่าอะไรคะ คุณครูหนูชื่อว่าอะไรคะ อะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่ออะไรคะโน่น โน่นไปแล้วไปแล้ว น้องสโนน้องสโน
ชื่อน้องสโนไวท์ค่ะ
น้องสโนไปแล้ว
ยังครับผอ
แล้ว
เร็วพี่ฟ้าไปให้ไปเอาของมาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วกลับบ้านแล้ว
เร็วเร็วเร็วพี่ฟ้าคอยเร็วลูกไปเร็ว
เร็วครับ
เอาไปไปป๋าไปนะ แล้วอย่าวิ่งตามนะ
<laughs> ไม่ไปแล้วไม่ไปเดี๋ยววิ่งตามวิ่งตาม
อ่ะก็เร็ว หยุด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  ขึ้นรถเลย
เขารู้เรื่องนะนั่นน่ะ
เร็วพี่ฟ้าคอยเร็ว
น่ารักน่ารัก
ไปเอาของกับพี่ฟ้าแป๊บนึงครับผอ ครับพี่ฟ้าไปซื้อของอยู่ข้างนอก
ถ่ายน้องหมาเฉยๆไปเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องสโนจ้า
น้องรป
น้องสโนมาแล้ว
ภ ใครอยู่ตรงนั้นเอ่ย ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่ อ๋อจะเอาขนมให้
ใช่
นนนมาแล้วไหม
น้องรปภ
ขนม โอ้ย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 
เดินได้ไหมกัน
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
แบ่งกันกินที่ป้อมนะคะสโนไวท์อย่าเห่าพี่เขาลูก
โอ้
ครับแบ่งกัน
โอ้โอ้สโนขามานี่มาแล้ว มาน้องสโนมาแล้ว
ลงมาเร็วลูกเร็ว
น้องสโนโอ้โอ้ดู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 
สรุปว่าถามพี่เขานะคะ พี่เขาบอกว่าน้องชื่อสโนว์ค่ะ ก็คือน้องมีผิวสีขาวนะคะ ดิฉันก็กลับบ้านมานะคะ ระหว่างทางที่เดินเข้าบ้านนะคะ ก็เจอน้องแมวก็เลยถ่าย ให้ดูนะคะ น้องแมวตัวนี้นะคะ เป็นน้องแมวไม่รู้มีเจ้าของหรือเปล่านะคะ น้องแมวเดินอยู่ค่ำๆมืดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลากลางคืนค่ะ น้องแมวก็จะเข้า เหมือนกับว่า ดูลาดดูเรานะคะ จะเข้าไปในบ้านดีไม่ดีนะคะ น้องก็เดินดูอยู่ว่าจะเข้าไปในรั้วนี้ดีหรือเปล่า เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาก็ เมียงเมียงมองมอง ดูข้างล่าง ดูข้างบน <laughs> เดี๋ยวดูนะ เขาคอยระแวดระวังอยู่ เขาดูอยู่ข้างล่าง พอเดินไปสักพัก นี่ไปแอบส่องอยู่ เดินไปอีก <laughs> แอบส่องอยู่ <laughs> เหมือนจะหาทางเข้าเลยค่ะ นี่นะคะน้อง เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เดี๋ยวพอเดินไปสักพักหนึ่งจะมีท่ออยู่ เขาก็ไปแอบส่องท่อนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เราก็ดูเขาไม่ค่อยชัดนะคะ ถ่ายไม่ค่อยชัดเพราะว่าเวลากลางคืนนะคะ ดูไปนะคะ น้องแมวหันมาหาด้วย นี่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  ดูสิเขากำลังส่องอยู่ ส่องรั้วด้วยนะคะ กระโดดขึ้นไปละ นี่ ดูลาดดูเรา เดี๋ยวจะมาส่องท่อตรงนี้แล้วค่ะ ท่อน้ำเนี่ย มาส่องละ <laughs> มาส่องละ ไม่รู้มาส่องทำไม เข้าก็เข้าไม่ได้นะ มาส่อง ก็กลับมาบ้านนะคะ เดินมาถึงบ้านแล้ว หน้าบ้านก็จะมีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่ง น่ารักนะคะ ตัวนี้ เขาก็จะแบบถ้าคนแปลกหน้าเขาจะเห่าส่งเสียงนะคะ ใครไปใครมาก็จะเห่า แต่ว่าถ้าเกิดคนแถวๆนั้นนะคะ น้องก็จะไม่เห่านะคะ แล้วก็นางเอกของเรานะคะ น้องปุ๊กปิ๊กหรือน้องสโนไวท์นะคะ น้องปุ๊กปิ๊กตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ดิฉันนะคะ เรียกเขาตั้งแต่แรกที่พบนะคะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่าน้องชื่อปุ๊กปิ๊กเลย แต่จริงๆอ่ะพอถามเจ้าของเขาอะคะ เจ้าของเขาบอกว่าชื่อน้องสโนไวท์ค่ะ ดิฉันก็เลย เอ๊ะ เดี๋ยวถ้าเจอวันหลังอีกค่อยถ่ายน้องให้ดูอีกนะคะ น่าจะเจอน้องบ่อยๆอยู่ค่ะ น้องมารยาทดีมากนะคะ ยกมือมาให้จับนะคะ ข้างซ้ายข้างขวานะคะ ก็คือเป็นการที่ว่าเจ้าของสอนให้เขาจับมือนะคะ แล้วก็สอนให้เขาสวัสดีด้วยนะคะ พอดิฉันบอกว่าทำไมสิ น้องก็ยกมือขึ้นมา แล้วก็ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วไปนั่งแล้วนะคะ EP นี้นะคะก็ไม่มีอะไรนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ น้องเป็นหมาโรงเรียนอะไรคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ